วันนี้ในอดีต เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือวันนี้เมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมา ตรงกับวันเสาร์ สมณะจากบวรภูผาฟ้าน้ำ ได้แสดงธรรม รำลึกถึงความดีของพ่อแก้วลูนรวมชัย อายุ เก้าสิบห้า ปี ซึ่งเสียชีวิต เมื่อวันเสาร์ที่ สี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และทำพิธีฌาปนกิจศพในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง เมษายน ปีเดียวกัน ที่สุสานบ้านศรีสุพรรณ จังหวัดลำพูน พ่อแก้วลูนรวมชัย ถือเป็นบรรพชนท่านหนึ่งของชาวบวรภูผาฟ้าน้ำ ในการแสดงธรรมรำลึกถึงความดีของพ่อแก้วลูน ที่ลานนาอโศกช่วงก่อนฉันนั้น มีญาติธรรมทั้งในศาลาฟังธรรม และจากทางบ้าน ได้โทรศัพท์เข้ามาหลายสาย เพื่อร่วมรำลึกถึงความดีของพ่อแก้วลูนรวมชัย